ขอชุดธีมมังกรหน่อยครับพี่พศเสื้อผ้าหน้าผมเป็นมังกร เสื้อผ้าใช่ไหมนึกถึงตัวนี้เลยอันแรก เวลาใส่จะมีมังกรโผล่มาข้างหลัง ตัวเบ้อเร่อแบบนี้ กางเกงก็ชุดเดียวกันเลย มันจะมีหัวมังกรอยู่ตรงเข็มขัด หน้าคงต้องอันนี้แล้วแหละ เซตเดียวเหมือนกัน เซริวมังกรสวรรค์ มันจะเป็นลาย paint ขี้กากมังกรแปะอยู่ใต้ตา ผมต้องอันนี้เลย หัวนักล่ามังกร ไม่รู้มังกรพันธุ์ไหนนะ เขางงเชียว airboard ล่มรถเป็นมังกร airboard กับล่มเนี่ยรวมเป็นชิ้นเดียวเลยได้ไหมเอาเป็น Sky Wing อันนี้ละกัน นี่มังกรตัวฟ้า ส่วนรถเนี่ยเท่าที่นึกออกมันไม่มีอะดิรถมังกร ไม่คุ้นเลยนะ กระบะคันนี้พอได้ไหมแต่มันก็ไม่มีความเป็นมังกรเลย มันบอกว่า Star Sea Beast เป็นแบบอสูรกายเหรอ เอาเป็นว่ารถนี่ขอข้ามแล้วกันนะมันไม่มี อาวุธทุกชนิด ปืนใกล้ ปืนไกล ปืนไกลนี่ง่ายเลย M4 เพลิง มังกร นี่ ตัวเบ้อเร่อ นึกออกกระบอกแรก ส่วนอีกอันหนึ่งก็คือ AK มังกรฟ้า นี่ มังกรคู่เลยนะ อันนี้ฟ้า อันนี้เพลิง ส่วนปืนใกล้คงต้องเป็นมังกรเขียวแหละ ดูหน้านี่เหมือนปลาดุกมากกว่ามังกรนะเนี่ยกระบอกเบ้อเร่อ แต่ถ้า SMG ก็น่าจะมีอันนี้อีกอัน ทอมสัน ไม่แน่ใจว่ามังกรหรือเปล่า แต่ทรงมันคล้ายๆนะ เหมือนเป็นสัตว์ประหลาดมีปีก เป็นลูกผสมมังกรหรือเปล่า อาวุธประชิดระเบิด ice wall เป็นมังกร อาวุธประชิดใช่ไหมมันมีอันนี้ที่พอนึกออก ไม้เบส ตรงหัวเนี่ยมันจะเป็นตามังกรแปะอยู่แบบนี้ ส่วนระเบิดนี่เลยชัดเจนไข่มังกร ระเบิดซีซั่นนะ เวลาเคลี้ยงไปมันก็บึ้ม เป็นหน้ามังกรชัดเจน ice wall อันนี้ก็ง่าย ice wall กำแพงมังกรไปนี่มังกรเขียว แต่ว่าตรงซุ้มประตูเนี่ยมันเป็นสีทอง จริงๆ มันมีกระเป๋าอีกอันหนึ่งที่เป็นปีกมังกรนะ แต่ว่าน้องเขาลืมขอมานะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ไปด้วยเลยละกัน จะได้ครบเซตธีมมังกรนะฮะ
Okay.
วันนี้จัดให้แล้วนะครับ ขอชุดธีมมังกรจากน้องดาโก้4395อ่ะเดี๋ยวไปดูในเกมกัน วันนี้เป็นครั้งแรกที่ใส่ลงมาเล่นด้วยนะครับ ไม่เคยคิดจะใส่เลยไอ้มังกรทั้งเกมเนี่ย ก่อนไปเกือบลืม มีอีกอันหนึ่งที่ไม่ได้ใส่ให้ดู ถ้าเปิดตัวมังกรครับ นี่ ลืมไปได้ยังไงมันต้องเปิดตัวกันแบบอลังการนิดนึงก่อนจะลงไปลุย เดี๋ยวก็รู้นะครับว่าจะรอดหรือว่าจะร่วง ถ้าพร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยจ้า เฮ้ยทำไมข้างล่างมันเขียนว่ากาตาตัวครับเนี่ย มันเปลี่ยนชื่อเหรอ เมื่อก่อนมันโคตาตัวนี่ว่า ผมก็เพิ่งสังเกตนะ เปลี่ยนตั้งแต่เมื่อไหร่ครับเนี่ย วันนี้ลงกันที่โหมดทั่วไปเกาะสวรรค์เต็มแมปนะครับ เพราะว่าไอ้โหมดทั่วไปแบบเข้มข้นเนี่ยมันปิดไปแล้วนะ ใครที่เล่นทันก็ดีใจด้วย ส่วนใครเล่นไม่ทันก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวมันก็มาให้เล่นอีกทีนึง มาลงกันที่กลางเมืองพีคนี่แหละโอ้โหแดงแป๊ด เรดาร์บอกว่าแดงแป๊ดหาปืนด่วนเลย อุ้ย ทอมสันจัดมาลงมาปุ๊บได้ปั๊บ นี่เดี๋ยวให้ดูนะมังกรตัวแรกที่เราจับได้นี่มังกรเพลิงใต้ดิน มังกรแบบไม่มีลูกตานะมีทรงมังกรเฉยๆอุ้ยใครยิงอะไรกันอะเดือดเลยนะเนี่ยขอเล่นด้วยได้ไหม ไปไหนแล้ว นี่ ติดหัวเป็นหนึ่งแปะ ปืนทอมสันยิงไกลเบาเกินแต่ถ้ากลางๆอ่ะแรงนะยิงหัวดีมากกระบอกนี้ แต่ใกล้มากไปก็ไม่ดีสู้พวกลูกซองไม่ได้ ซื้อ AK ก่อน ได้มาละมังกรตัวที่สองเฮ้ย แปะหัวไปสองปื๊บ แถมให้อีกสองปั๊บ ระยะกลางแรงนะบอกเลยแล้วนี่แอบทำอะไรครับเนี่ย อุ้ยเสียวเลย ยืนแลกกับลูกซองแบบเสวๆเลย เอามานี่เดี๋ยวพี่เล่นเองน้องซองยาวประดุกอุยมังกรตัวที่3ที่เราจับได้จริงๆก็ครบแล้วนะเนี่ยมังกรเขียวกับมังกรฟ้านี่ให้ดูแบบชัดๆมังกรเขียวยิงใกล้มังกรฟ้ายิงไกลเฮ้ย
Triple kill.
เข้าหลังเหรอไม่รู้เรื่องอุ๊ยแจ็คกี้ อุ๊ยไม่ทัน ไม่เป็นไรชุบใหม่ได้เสมอเมื่อเรามีเหรียญ คนรวยทำอะไรก็ได้นะวิ่งมาที่ตู้ทำได้ทุกอย่างชุบพงชุบเพื่อนได้หมดอาวุธไม่มีเหรอวิ่งมาที่ตู้ได้ครบแน่นอน
Okay.
วันนี้คนเยอะจริงนะเนี่ยผมรู้สึกว่ามันมาหลายทิศอะ มาทุกทาง ไม่รู้หัวร้อนจากไหนกันมาเนี่ย มาดิ
Quadra kill.
ก็มาดิครับ เมื่อกี้ทำอะไรไว้มาเอาคืน คนมันมาทุกทิศจริงๆไม่รู้ว่าเขาติดลมกันมาจากไอโหมดทั่วไปแบบเข้มข้นหรือเปล่านะครับพอโหมดนั้นปิดคนก็เลยแห่มาโหมดนี้ไง อย่างเงี้ยมันดี ลงแล้วต้องแบบลุ้นๆนะว่าจะรอดหรือจะร่วงเล่นไปลุ้นไปไม่รู้จะตายตอนไหนเฮ้ย แม่ไม่แตกเอ้า แล้วปิดทางออกแบบนี้ พ่อหนุ่มอันวาโลมานี่เลยหุย ทางนู้นก็มา สับหมดอะ สับหมดไม่สนลูกใคร สับหมดไม่แตกซะด้วยหลังเข้า หลังตัวหนึ่งแจ็คกี้ตามมานี่ ท่านนายพลโคโน่แต่งเต็มยศเลยนะวิ แจ็คกี้ขวา สวย มันมาแล้ว เข้ามาเข้ามาเข้ามา เติมยาแป๊บ อย่าโยนระเบิดเข้ามานะเว้ยเฮ้ย เจาะเหรอ เจาะเหรออยากเสียสิ่ง จัดให้ อ้าวติดโล่ ลาก่อย ไม่เคยขัด จัดให้ตลอดฟื้นมาตอนไหนจ้า ไปเถอะทั้งคู่ อุ้ย ใครมาอีกแล้ว ไม่พักเลยนะ ตีเดียวกันปะเนี่ย น่าจะตีเดียวกับ2คนเมื่อกี้นะ ตีสาวๆเดี๋ยวนี้ทำไมดุจัง วิ่งใส่อย่างเดียวเลย
Killing spree.
แต่ว่าแค่ล้มแปลว่าต้องเหลืออีกคนนึงผมว่าเดี๋ยวเขาน่าจะชุบขึ้นมาใหม่ได้เฮ้ยเสียงมา
Killing spree.
มาสู้สู้ลาก่อยหมดตี น่าจะตีเดียวกันนะสี่สาว มาไม่พักเลยทั้งในบ้านทั้งนอกบ้าน เหมือนนัดกันมาลงอ่ะวันนี้สนุกจริงไม่รู้ว่าเขาโกรธกันบนเครื่องบินหรือเปล่านะแล้วตะโกนไงบอกเฮ้ยเก่งจริงลงพีคดิ <laughs> แน่จริงก็ลงพีคดิคนจริงยิงกันบนพีคนะเลยแห่กันมาเต็มเลยถ้าเป็นแบบนี้ทุกเกมก็สนุกนะครับมันมากลงแบบว่าไม่ต้องฟาร์มเยอะปืนกระบอกเดียวเลี้ยวไปซัดกันเลย เดือนนี้ช่อง PojzPlaza มียอดรับชมจากผู้ติดตาม 52.2% เลยนะครับแต่คนที่ยังไม่ได้ติดตามก็มีถึง 47.8% เลยนะฮะเพราะฉะนั้นใครแวะเข้ามารับชมบ่อยๆรบกวนช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับจะได้ถึง10 ล้านซับไวๆนะครับ และนี่ก็คือเซตมังกรทั้งเกมตามคำขอจากทางบ้านนะครับเสื้อผ้าหน้าผมกระป๋องกระเป๋ามังกรทุกสิ่งอย่างหมัดก็เป็น skin มังกรนะลืมบอกจากหน้าล็อบบี้ส่วนแจ็คกี้เนี่ยก็เป็นชุดตัวผู้หญิงประจำขั้นซีซั่นมังกรปืนเป็น AK มังกรฟ้ากับลูกซองมังกรเขียวส่วนท่าเต้นวันนี้ก็คัดมาเป็นท่ามังกรฟ้าครับนี่เสกปืนแล้วก็ปูดพ่นใส่หน้าคนดูไปหนึ่งที อันนี้ท่ายอดฮิต ส่วนอีกท่าหนึ่งก็เป็นมังกรเขียวครับบินวนรอบตัวแล้วก็ดึงพลังออกมาเสกเป็นปืนมังกรยิงปิ้วๆและท่าสุดท้ายเป็นท่าฟันศิลามังกรฟึบฟึบฟึบแบบนี้แล้วก็มีโลโก้มังกรเด้งขึ้นมาตรงกลางนะฮะวันนี้คัดมาให้ทั้งหมด3ท่าส่วน ice wall ก็เป็นกำแพงมังกรเวลาตั้งมันก็จะเป็นสีเขียวๆมีซุ้มมังกรทองอยู่ตรงกลางส่วนระเบิดเคลี้ยง ไม่มีระเบิดเคลี้ยง <laughs> มีไหมแจ็คกี้ระเบิดเครื่อง ไม่มีใช้หมดไปแล้ว ไม่เป็นไรเดี๋ยวเจอค่อยเครื่องให้ดูใหม่เฮ้ย ใครเข้ามา วิ่งอะไรบนระเบียงโรงพยาบาล มาหาหมอปะครับโรงพยาบาลปิดแล้วนะ ช่วงนี้เขาปิดมีเคอร์ฟิว
Killing spree.
อยากเสียสิ่ง เอ้า เมื่อกี้หมดตี้ไปแล้วไม่ใช่เหรอแสดงว่าคนละทีมมาดิอันนี้เขาน่าจะเกิดใหม่แล้วก็ลงใหม่อีกรอบแล้วก็แตกอีกรอบ ขยันแตกซะด้วยแม่เดือดจริงนะครับเมืองพีควันนี้คือไม่จำเป็นต้องได้ที่1เลยนะเนี่ยแค่ลงมายิงมันๆแบบนี้ทุกเกมก็สนุกแล้วนะครับ เมื่อก่อน freefire ยุคประมาณปี 2019-2020 ก็เป็นแบบนี้แหละลงตรงไหนคนก็เยอะนะ และซัดกันแบบว่านัวมากมันจัดเลยสมัยนั้นแต่สมัยนี้มันผ่านมา5ปี6ปีแล้วนะครับคนมันก็เริ่มซาซาแล้วก็เกมใหม่มันเปิดเยอะด้วยแหละคนที่เขาเบื่อเขาก็ไปเล่นเกมอื่นใช่ไหมคนที่เลิกเล่น freefire ผมว่าเยอะนะบางคนเลิกไปแล้วแต่ยังดูคลิปก็มีใช่ไหมครับก็สวัสดีคนที่ยังเล่นอยู่แล้วก็คนที่เลิกเล่นไปแล้วด้วยนะฮะ เล่นแล้วเล่นอยู่เล่นต่อเล่นไปเรื่อยๆจนกว่าจะเบื่อนะถ้าเบื่อวันไหนเดี๋ยวบอกละกัน โหนี่ขนาดลงเมืองพีคยิงไป10ตัวยังเหลืออีก20คนเลยเหรอเนี่ยโอ้จะเยอะไปไหนครับเนี่ย วันนี้เดือดและคนก็เยอะด้วยนะและไม่ค่อยตายอีกต่างหากผมว่าวงท้ายน่าจะบันเทิงแน่นอน เฮ้ยข้างหน้า ซัดกันอยู่2คนระดมยิงใครอ่ะเมืองบีมา แจ็คกี้ขอกำลังเสริม ข้างหน้าเลยเนี่ย โหมเลยอย่าไปหย่องกลางทุ่งเหรอ สับ1สับ2วิโคโนอีก ปล่อยโดนสแกนก่อน สับยิงอุ้ยใส่ skill ไอวอไนลิมาด้วยอ่ะ เจาะไม่ค่อยจะเข้าเอาเป็น1ต่อม อุ้ยเจ็บจัดเลยปืนอะไรครับเนี่ย สวยแจ็คกี้ ล้มหนึ่ง เหลือคนหนึ่งตัวไหนล้มตัวใกล้ใช่ไหม เหลือตัวไกล ผมไม่ชอบไอ้ skill ไนลิเลยนะมันเจาะไม่เข้า มันแบบว่าสายป้องกันนะ ตั้งและเติมเลือดแล้วก็ฟื้นฟูไอวอลได้อีก นี่แน่ เฮ้ยใครแว้นรถ สวัสดีนะสายแว้น เอ้าไม่จอดด้วยเฮ้ย ลงมาคุยกันก่อน แม่เหมือนรีบนะเราอะ ขี่ไปนู่น อุ้ย อุ้ยไอ้บ้าเอ้ยกำลังเก็บของ แจ็คกี้ ความหวังของหมู่บ้าน ด่วนเลยเลี้ยวซ้ายด่วนๆข้างหน้ามีที่ชุบ กำลังเก็บของไม่ทันไงเมื่อกี้คือคิดว่าหมดแล้วไม่คิดว่าจะโผล่มาอีก ตกใจเลยเผลอๆน่าจะตี้เดียวกันนะตัวหนึ่งมันขี่มอไซค์ไปอีกตัวหนึ่งวิ่งตาม สวยแจ็คกี้โล่งๆเลย จัดมาเกิดใหม่ได้เสมอ นี่ฮะล่อนลงมาพร้อมมังกรฟ้าคู่ใจ แจ็คกี้จัดบัตรทอง30 บาทรักษาทุกโรคให้นะ บัตรนี้วิเศษมากกดปุ๊บเกิดปั๊บถ้าชีวิตจริงมีแบบนี้ก็ดีนะใครตายปุ๊บแล้วก็ซื้อบัตรทอง <laughs> แล้วก็เกิดมาใหม่ วนกันอยู่อย่างเงี้ย ชุบได้จนกว่าเหรียญจะหมด ดูดของด่วนๆดีได้ตัวเมื่อกี้มันเข้าไปแล้วไปพร้อมแจ็คกี้เข้าวงด่วนเริ่มเจ็บแล้วข้างหน้ามีรถจี๊ปไม่มังกรนะหา skin มังกรไม่เจอจริงหรือว่ามันมีผมก็จำไม่ได้จริงๆนะครับไอ้มังกรเนี่ยถ้าเกิดใครจำได้ว่าคันไหนมันเป็น skin มังกรช่วยบอกทีนะลืม ไปแจ็คกี้เข้าวงด่วนอยู่นานเดี๋ยวบานปลายหูแล้วดูวงบีบขึ้นเขาด้วยนี่หว่าเฮ้ยข้างหน้ามีคน ลงก่อน สวยแล้ว อุ้ย โอ้รอบสองแจ็คกี้ ด่วนเลยวิ่งด่วนเลยข้างหน้ามีที่ชุบ2ตู้ อย่าหยุดวิ่งยาวๆไปวิ่งแล้ววิ่งอยู่วิ่งต่ออีกนิดนึง อุแบะ <laughs> โอ้สภาพ วงบีบน่าเกลียดมากบีบขึ้นเขา โอ้ยแล้วอยู่ขอบวงด้วยไงเข้าลำบากเลย เมื่อกี้คือถ้าเราไม่ลงจากรถนะอาจจะรอดนะอาจจะขับเนียนๆไปแต่ผมกลัวเขาล็อกเป้าได้ไงเพราะว่ารถจี๊ปมันยิงง่ายอยู่แล้วนะครับก็เลยโดดลงมาบู๊ที่ไหนได้แตก